สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกู้ภัยแฉภาพของเยี่ยมยารักษาโรคผู้ป่วยโควิดโรงพยาบาลสนามถูกทิ้งไม่ถึงมือคนไข้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ทำงานในโรงพยาบาลบุษราคัมออกมาโพสต์ระบายความอัดอั้นภาพของฝากหรือยารักษาโรคที่ญาติผู้ป่วยโควิดฝากมาให้ผู้ป่วยแต่ต้องฝากรปภ.วางกองอยู่หน้าโรงพยาบาลสนามบุษราคัมพร้อมข้อความระบุว่ากองไว้ตรงนี้ไม่ใช่เพลงแต่เป็นของฝากมาจากข้างนอกที่ไม่ติดโควิดเพื่อให้เข้ามาให้คนป่วยถ้าคิดว่าของเหล่านี้ไม่จำเป็นก็ลองมาป่วยหรือถามคนป่วยสิครับว่าทำไมต้องฝากของมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังบอกด้วยว่าผู้ป่วยบางคนจำเป็นต้องกินยาเมื่อญาตินำมาให้ก็ติดปัญหาว่าจะเอาเข้ามาไม่ได้บางคนมาแต่ตัวตนอยากให้ผู้เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ไขด่วนตนเสนอให้มีรถกระบะช่วยขนแล้วพวกตนจะช่วยนำไปให้ผู้ป่วยเองทั้งนี้การไม่ให้ญาตินำของฝากไปเยี่ยมทุกกรณีถือเป็นมาตรการดูแลผู้ป่วยโควิดระหว่างพักรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามที่ไม่อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมทุกกรณีแต่สามารถนำของฝากเยี่ยมไว้ได้ตามเวลาและสถานที่ที่โรงพยาบาลกำหนดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ